คุณ ตอนนี้ เรามาอยู่นะครับ ตีนเขาพระศิวะ นะครับ แต่ว่าเราไม่มีความสามารถที่จะขึ้นไปเหยียบ แล้วก็ขึ้นไปปักธงบนยอดเขาพระศิวะได้ คุณมีอะไรจะฝากถึงโทนี่ไหมที่ต้นสังกัดมีอะไรจะฝากถึงโทนี่ไหม
เราจะพยายามเดินต่อไปครับ
<laughs>
เราต้องไปให้ถึงให้ได้ครับ
คุณมั่นใจไหมคุณจะขึ้นไปถึงยอดเขาพระศิวะได้คุณมั่นใจไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ฝากถึงโทนี่ด้วย
ไอ้โทนี่
โทนี่ นายคิดว่านายแน่นายมาที่นี่อีกรอบ
นายมาที่สนามไดกอล์ฟ
เออ เรายันฮิว
เรายันเฮลนะนายนะ
เออ นายคิดว่านายแน่นายมาเลย
นายคิดว่านายแน่นายมาเลย
<laughs>
เอาสำเนียงพื้นบ้านนิดนึง
ขอ ฝากถึงพี่น้องโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับพูดเป็นอะไรก็ได้ เกี่ยวกับสถานที่นี้เป็นภาษา บ้านพี่อะ
เดี๋ยวคิดดูก่อนนะ
อย่าคิดนาน
เดี๋ยวคิดไปหลุด
อย่าคิดนานเดี๋ยวฟิล์มหมด
อะไรวะ
เอาเลยเอาเลยเอาอะไรก็ได้
ฝากដល់ម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទ
อีกนิดอีกนิดอีกนิดนิดนึง
ฝากដល់ម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ชาวอาจีเฮด
ว่า
ที่อยู่แถวแถวจังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
อีกสักข้อมือหนึ่ง อีกสักนิดนึง เป็นภาษาบ้าน
คุณเจริญเจริญที่ได้เป็น พนักงานอาจีเฮดครับ
นั่นคือความเห็นที่ผมแปลไม่ออกนะครับ ซึ่ง 28 คนที่นั่งอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่มีใครแปลออกนะครับ แต่ก็คิดว่าเขาอยากจะฝากถึงพี่น้อง โลกโซเชียลนะครับ ก็อาจจะมีการเชื้อเชิญนะครับในการ มาทำงานหรือว่าถ้าใครว่างงานอยู่ไม่มีงานทำนะอยากจะหา งานสักหนึ่งงานซึ่งรายได้ก็ถือว่า อยู่ในขั้นที่เทียบเท่ากับปริญญาตรีนะครับแต่ตอนในนี้นะที่นี้เราไม่ต้องเรียนปริญญาตรีให้ยากนะฮะเราก็ได้ 15,000แล้วนะครับเรียนเชิญนะครับทุกสาขานะฮะในเครือเซ็นทรัล แล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะครับเรียนเชิญทุกคนที่ตกงานนะครับเจอกับเราได้กับ RGH International ครับ